สวัสดีครับผมและเช่นเคยนะวันนี้ ผมจะมารีวิวปืนกระดาษ ผู้สำเนียงดีแบบ original ครับอย่าง L85A2 นะครับผม ซึ่งของจริง รูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วของผมจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่มีเครื่องยิงระเบิดมาให้นะ แมกกาซีนถอดได้ครับ อันนี้จะเป็นแม็กขนาด 5.56 x 45 มิลลิเมตรนาโต้นะครับผม สามารถจุได้ 30 นะครับ สามารถใช้แม็กสตาร์ในแม็ก แม็ก เรียกว่าอะไรวะ พีแม็กแม็กฟูพีแม็กได้ครับแม็ก 5.56 ทั่วไปได้นะครับผม ข้างในก็โล่งนะครับผมใช้ลังเบียร์นะครับผมเบียร์สีแล้วก็เบียร์ช้าง มันจะตัดง่ายหน่อยแล้วก็ สภาพดีนะครับ ถ้าได้รังสภาพดีก็จะแข็งแรงนะครับนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับผม อันนี้จะเป็น scope เป็นของโรงงานของซูแซดนะครับส่องได้ แต่ว่าไม่ได้ไอ้ยัด แผ่นอะคริลิกใสมาใส่นะครับผม กล้องของซูแซดมันจะเป็นแบบขีดเดียวนะครับผมปกติเนี่ย มันจะเป็นจริงไม่ใช่สิ กล้องของซูแซดเนี่ย มันจะเป็นแบบขีดเดียวนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่มันจะไม่เหมือน ACOG นะครับ กล้องซูแซดมันจะมี หลายรุ่นนะมันจะมีรุ่นแบบศูนย์เล็งเสริมแล้วก็มี dot เสริมนะครับผม ส่วน ตรงพันท้ายแข็งแรงครับผม แข็งแรงใช้ได้ อันนี้จะเป็นช่องพับปลอกนะครับ ช่องพับปลอก รุ่น A1 เนี่ยจะเป็นแบบยื่นนะครับผมเป็นแบบด้านยื่นนะครับ ส่วน A2 เนี่ยจะเป็นแบบ พับนะครับ อันนี้จะเป็น ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น ปุ่มปลดคันแขวน ล็อกลูกเลื่อนนะครับผม อันนี้จะเป็นปุ่มปลดแม็กนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มปลดแม็ก อันนี้จะเป็นปุ่มโหมดการยิงนะครับก็จะมี semi แล้วก็ auto นะครับผม อันนี้จะเป็นเครื่องยิงระเบิดครับเป็นรุ่น L123A2 นะของบริษัท Heckler & Koch นะครับที่ทางบริษัท Enfield เขาซื้อนะครับผม อันนี้เปิดไม่ได้ครับเพราะว่า คือเขา ไม่เน้นฟังก์ชันนะเขาเน้น prop อะพูดง่ายๆคือเน้นแข็งแรงหน่อยนะครับแบบ เขาจะเอาไปงานคอสเพลย์อะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้ของลูกค้านะไม่ใช่ของผมเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่ม safe นะครับผมจะมีสองข้าง สามารถปรับได้สำหรับคนที่ถนัดซ้ายและก็ถนัดขวานะครับผม อันนี้เป็นเครื่องยิงระเบิดรุ่น L123A2 ใช้ 40x46 มิลลิเมตรนะครับผม วิธียิงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หรือไม่ก็จะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมจะใช้แบบนี้มากกว่าเพราะว่ามันโอเคกว่านะครับผมไม่เมื่อยด้วยนะครับ ศูนย์เล็ง อันนี้จะเป็นศูนย์ย้อยนะครับผม มันจะมีศูนย์ย้อยนะครับ นี่ศูนย์หน้า นี่ศูนย์หลัง แต่ว่าผมไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่าศูนย์หลังเนี่ยมันต้องตัดว่างๆอ่ะ มันจะอ่อนแอนะครับ เลยทำไม่ได้นะครับ ศูนย์ย้อยส่งได้ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับผม ปืน L85A2 สำหรับผมนะ มันก็รุ่นอัปเกรดมาหน่อย เพราะว่ารุ่น A1 อ่ะ มันมีปัญหาเพราะว่ารุ่น A1 อ่ะ เวลาทหารกินเนี่ยยิงยิงยิง ยิงปุ๊บ แม็กหลุด ป้องป้องป้อง ก้องเก้งก้องเก้งจัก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  ใช่ครับ แม็กมันหลุด เพราะว่า ไอ้ปุ่มปลดแม็กมันยื่นเยอะไปหน่อย ทางบริษัท Enfield ก็เลยเขาปรับปรุง ให้มันลดนี้หน่อยครับ ลด low profile นะครับ ของปุ่มปลดแม็ก ทำให้ ระดับปัญหานั้นลดลงนะครับผม ว่ารุ่น A1 ปัญหาค่อนข้างเยอะมากนะครับ เขาก็เลยปรับปรุงรีแทนนะผม L85 เนี่ยมันจะมีรุ่น A1 A2 แล้วก็ A3 นะครับ A3 จะใหม่หน่อยนะครับผม จะใหม่กว่านี้นะครับ ถามว่าปืน L85 ในไทยมีไหม คำตอบคือไม่มีครับ ไม่มีเลย มีแต่ปืนรุ่น Tavo TAR 21 X95 อะไรประมาณนี้นะครับ Tavo สำหรับผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เพราะว่าเวลายิงมันเป็นแรงทีแบบ ถอยหลังตรงนะครับผม ซึ่งเป็นปัญหานะครับ ตามหลักวิศวกรนะผม แต่ว่าผมขอไม่ละเอียดนะครับผม เพราะมันเยอะนะครับ ก็จบไปแล้วครับ อ๋อ ใช่ ผมลืมบอกไป ที่ผมทำแบบนี้เนี่ย เขาเรียกว่า คาราเต้ช็อปนะครับ คาราเต้ช็อปเนี่ยที่ทหารอังกฤษเขาทำเนี่ย เพราะว่า เหมือนจะมีปัญหาอยู่ แต่ว่าปัญหามันนานๆทีก็มีครับ ก็คือ ลูกเลือดไม่ปิดสนิทอะไรเงี้ย ทหารก็เลยเขาใช้ท่านี้ทำประจำนะครับ เขาเรียกว่าคาราเต้ช็อปนะครับ ก็คือ ตบ ตรงคันชักมือเพื่อให้ลูกเลือดเนี่ยปิดสนิทนะครับผม <laughs> ลืมจนได้เวรกรรม โอเค จบไปแล้วนะสำหรับรีวิวปืนกระดาษ L85A2 กับเครื่องยิงระเบิด L123A2 นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็ตอนนี้ผมอยู่ปี1เทอม2นะครับ ก็ ไม่มีคลิป vlog ไปงานคอสเพลย์ที่จันทบุรีนะครับ เพราะว่าผมไม่มีตากล้องนะครับเราต้องจ้างด้วยครับต้องเสียตังค์ซึ่ง แต่ว่าผมอ่ะจะ ไม่ให้เขาถ่ายนานนานเหมือนโฟโต้อะไรแบบนี้ตอนนี้ผมปรับปรุงแล้วครับว่า จากตลอดเวลาเนี่ยกลายเป็นแบบ1ชั่วโมง2ชั่วโมงนิดๆนึงๆอะไรประมาณนี้นะครับ อยู่ปี1เรียนเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับถามว่าเหนื่อยไหมมันก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะแต่มันจะวุ่นวายนิดหนึ่งโดยเฉพาะงานกลุ่มอะไรประมาณนี้แต่ตอนนี้มีนะครับเดี๋ยวต้อง present หลังสัปดาห์หน้านะครับ เอ้ยไม่ใช่หลังสอบกลางภาคครับผมเดี๋ยวถ้าสอบกลางภาคเสร็จปุ๊บเนี่ยผมต้องเอากระบอกนี้ไปส่งให้ลูกค้านะครับผม ส่งให้ลูกค้านะครับ ลืมบอกไปหนึ่งคือว่า ออเดอร์ของลูกค้าเนี่ยเขาเอาปืนกระบอกเนี่ย มาจากเกม Blue Eye Shift นะครับผม ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับซึ่งเป็นปืน แบบสีแบบโอ้โห ขาวชมพูอะไรประมาณนี้นะครับผมไม่ค่อยอินเกมนี้เท่าไหร่นะเพราะว่ามันคนละแนวนะครับแต่ว่าผมชอบแนวดิบๆเถื่อนๆโหดๆสัสๆมากกว่านะครับแบบ18บวกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถามว่ายากไหมมันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันยากเพราะว่าความยาวอ่ะมันค่อนข้างจะยาวนะครับ ก็เลยต้องตัด ประมาณ2ส่วนเนี่ยแล้วก็มาทำนะครับผมคุณผู้ชมก็สามารถเห็น รอยนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยว นี่ รอยจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคก็จากคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับเอาเป็นว่าก็จากคลิปนี้ สวัสดีครับบ๊าย
Let's go! Run, bulletproof, run, yeah, you gotta run. Run, bulletproof, run, yeah, you gotta run. Run, bulletproof, run, yeah, you gotta run.